สวัสดีจ้าส่งแม่เทียนกินแซบนัวพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่เทียนสิมาหมกหม้อปลาขาวหน่อยเด้อค่ะแม่เทียนได้มานี่หมกหม้อจ้า แซ่บๆเลยพี่น้อง ใส่ผักอีตูใส่ผักกะแยงเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวแม่เทียนสิไปข้างหม้อนะคะอันนี้แม่เทียนตำเครื่องค่ะตำเครื่องใส่ค่ะ ตะไคร้ หัวหอมจ้ะ ผงชูรสเติมไปแล้วเรียบร้อยค่ะ พี่น้องเดี๋ยวแม่เทียนหมกหม้อเด้อจ้ะกำลังข้างพี่น้องข้างหม้อเดือดจังน้อยแล้วแม่เทียนสิใส่ ใส่น้ำออเจาะจักหน่อยนะพี่น้อง ใส่น้ำออเจาะ ใส่น้ำลงไปก่อนจ้า เดี๋ยวก่อนให้มันเครื่องมันเข้าเล็กน้อยก่อน หมกหม้อหมกหม้อ เดี๋ยวใส่น้ำอีกจ้ะ ใส่น้ำไหลเติบ มันเป็นออเจาะเนาะพี่น้อง ให้มันเป็นออเจาะ เดี๋ยวรอมันเดือดเนาะจ้า แม่เทียนจะปรุงนะคะใส่ผงชูรส ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาร้านิดนึงจ้ะ เติบนึง ว่าเดี๋ยวปลามันเปื่อยเร็วค่ะเราต้อง เดี๋ยวปลาจะเปื่อย มันมันข้นมาได้ค่ะเดี๋ยวมันจะเละเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวมันเดือดจักหน่อยค่ะแม่เทียนจะเอาผักมาใส่ไปเลยต้องเดือดแล้วค่ะเดี๋ยวแม่เทียนซิม ชิมก่อน ฝนตกน้ำนี่พี่น้องฝนตกวิน อืม แซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวพี่น้อง น่าจะสุกแล้วเดี๋ยวแม่เทียนเอาผักใส่เนาะค่ะ แล้วผักอีตูใส่ ผักอีตูกับผักกระแยงนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า อืมหอมพี่น้อง พอปลาเปื่อยเร็ว พี่น้อง หอมหอมหอมผักกระแยงผักอีตูจ้ะ มันก็ได้กินแล้วค่ะพี่น้องจ้า ปลาขาว ชิมอีกทีหนึ่ง เดือดปุ๊บปุ๊บแล้ว อืมแซ่บขนาดพี่น้อง อร่อยอร่อยกลมกล่อมกลมกล่อม มาแซ่บๆน้ำแม่เทียนด้วยจ้าพี่น้อง น้องจ้ามามามาจ้าแซ่บๆน้ำแม่เทียน ปลาขาว สุกแล้วจ้ะ หมกปลา แซ่บๆเลยจ้าพี่น้อง อย่างแซ่บอย่างแซ่บมาเด้อจ้า สุกเลยค่ะพี่น้องแม่เทียนปล่อยมันเดือดจังหน่อยก็หอมหอมพี่น้องหอมปลาอีตูปลากระแยงจ้า หมกหม้อปลาขาวหน่อยเด้อจ้าแซ่บๆจ้าพี่น้องพี่น้องมาเด้อจ้ามื้อนี้แม่เทียนตำแตงใส่กันกับบักถั่วพี่น้อง ลูกผสมนะคะ ตำแตงกับบักถั่วผสมกันพี่น้องว้าว แต่เสียบแหงพี่น้องเอ้ยมามาจ้า ตำแตงกับหมกหมก หมกปลาขาว กินแบบบ้านๆเลยค่ะมื้อนี้พี่น้อง ว้าวสีสันไหมนอนซ่อนแท้ เดี๋ยว ต้องมีเสียงกดกวก พี่น้อง ว้าว ตำแตงเดี๋ยวแม่เทียนสิซิมให้เบิ่งเด้อ อืม กลมกล่อม ตำใส่บักถั่วพี่น้อง อร่อยมากจ้าเดี๋ยวมากินกันจ้ะ สวัสดีจ้า ช่องแม่เทียนกินแซ่บนัวไหมล่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ฝนตกลิ้นพี่น้อง ก่อนอื่นก็แม่เทียนก็กราบขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งปิ๊งให้แม่เทียนนำเด้อจ้าพี่น้องแม่เทียนจะได้มีกำลังใจเด้อจ้ามื้อนี้แม่เทียนตำบักแตงกับถั่วปนกันเลยค่ะผสมกันแซ่บพี่น้องนัวเบิ่งสีสัน แล้วก็ อัน แม่เทียนได้ปลาขาวมาแม่เทียนก็เลย ไอ้หมกหม้อมันพี่น้องหมกหม้อปลาขาวหน่อย มาพี่น้องมากินนำกันจ้ะ ข้าวก็ร้อนๆนึ่งใหม่ๆเลยจ้ะ มาพี่น้อง แซ่บๆนำแม่เทียนเด้อ กินหยังก่อนดี หมกหม้อปลา โอ้ยนัวๆพี่น้องเดี๋ยวๆ นัวๆๆ ฝนตกลิ้นพี่น้อง กับข้าวแบบบ้านๆเลยจ้ะวันนี้ ตำแตง ผัก เจ๊มากินผัก ผักกาดพี่น้อง อืม ปลาขาว อืมอร่อย รสเอาพี่น้อง เดี๋ยวก็มั้ย กรอบเลย อืม ปลาขาวพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือเด้อค่ะ ต้องใส่มือนะคะพี่น้อง ปลาขาว แบบบ้านๆเลยค่ะวันนี้ บ้านๆเลย แล้วก็ อืมผักสดๆเลยพี่น้อง สุดยอด ฝนตกลิ้นแห้งขึ้นแห้งขึ้นพี่น้อง ผักสด ปลาขาว นัวนัวพี่น้องแม่เทียนใส่ผักอีตูกับ ผักกระแยง หอมหวนหวน อืมตำเป๊ะ มากินนำกันต่ออีกพี่น้องในแม่เทียนกินต่ออีกแม่เทียนสิปิดคลิปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ โทรศัพท์แม่เทียน โหลดยากไหมพี่น้องโหลดได้ห้านาทีแม่ เป็นหยังบ่ เทียนเลยฝากจบคลิป ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเด้อค่ะแซ่บพี่น้องเดี๋ยวแม่เทียนกินต่อ ขอบคุณมากมายจ้า